หนวนหนวนทำอาหารให้เฟยโม่ทาน แต่เขาทานเข้าไปแค่คำเดียวก็บ่นว่าไม่อร่อย สั่งให้เธอทำใหม่ พอหนวนหนวนเดินออกจากบ้านไปซื้อของสด เฟยโม่ก็ลงมือทานอาหารทั้งหมดด้วยความเอร็ดอร่อย หนวนหนวนกลับมาเจอแต่จานเปล่า พอถามเฟยโม่เขาก็หลอกว่าเททิ้งทั้งหมด หนวนหนวนโมโหมากเพราะเสียดาย เฟยโม่แอบแน่นท้องด้วยความอิ่มมาก หนวนหนวนกำลังหงุดหงิดเรื่องเฟยโม่อยู่ ประธานเฉิงโทรเข้ามา หนวนหนวนไม่รู้ว่าเธอคือใคร ได้ยินเธอเรียกเฟยโม่ว่าเฟยโม่ของเรา ก็เลยเข้าใจว่าเธอเป็นแฟนของเฟยโม่ หนวนหนวนก็เลยถามด้วยความแปลกใจว่ามาชอบเฟยโม่ได้ยังไง ทั้งที่เขาปากร้าย นิสัยเสีย หยาบคายไร้อารยธรรม ประธานเฉิงขำแล้วบอกว่าเห็นด้วยกับเธอทุกอย่าง คุยกับหนวนหนวนแล้วสนุกดี อยากเจอเธอ แล้วก็วางสายไป